สวัสดีค่ะ หญิงนุ้ย อิน สเปนมาหาเหมาะวันนี้วันเสาร์วันที่สองนะคะ วันนี้ก็ลมเย็นบื้อๆเหมือนเดิม เราจะไปไหนคะ ไปช้อปปิ้งแหมแล้ว หน้าสดมาก แล้วเจอกันเราไปดูกันค่ะว่าจะได้อะไรบ้างนะคะวันนี้ เจ้า หญิงนุ้ย อิน สเปนมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มามุมมุมอัพ แต่ว่าไปตั้งนอกมา มุกว่าวันนี้น้องไปไหนมา ไปช้อปปิ้งค่ะเหมาะ เราจะมาดูกันนะคะว่าได้เองมาพ่อง วันนี้ได้มาประมาณ สามถุง สามถุงมีอะไรบ้างนะคะ เราจะเริ่มมาอย่างแรกเลยนะคะ วันนี้ต้องได้เป็น เฮด เฮดเฮดแชมปิยอง เฮดอันนี้ก็ประมาณ เกือบสี่ยูโรอะเฮดอันเนี้ย รู้สึกว่าของจะแปลงอะแปลงขึ้นมากเลยอะนิดหน่อยนิดหน่อยเนี่ยอันนี้เฮดอันดับแรก แล้วก็ นี่จ้ากีวี กีวีเหลือง กินดีนะเพื่อนๆถ้าใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่อง ระบบขับถ่ายเนี่ย แนะนำให้กินกีวีเด้อ แล้วก็ หอมแดงอันนี้เราซื้อมาเพราะว่าเรามีเมนูที่จะทำคือ แกงฮังเลอันนี้หอมแดง ประมาณสองยูโรเนี่ย ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น ขนมปังลูก ขนมปังอันนี้มันมันจะเป็นขนมปังแบบขนมปังใส่เนยเนี่ยมันจะหวานเวลาเขาอยากเป็นแซนด์วิชให้ให้ลูกสาวไปโรงเรียนเนี่ยอันเนี้ยโอเคอยู่กินได้อยู่เพราะว่าปกติแล้วแม่จะกินเป็นขนมปังโฮลวีต อันนี้ก็เป็นเค้ก เค้กเป็นก้อนเนี่ย ใส่ให้แกไปโรงเรียน เวลามีเจ้าไปโรงเรียนใส่กล่องกล่องข้าวให้ลูกนี่เนี่ย ก็นี่เป็นขนม อ่าหนึ่งถุงผ่านไป ค่ะ วันนี้ก็ลมเย็นอย่างเก่าแล้วเนาะ แต่ว่า นิดนึงอ่ะเราจะไปช้อปปิ้งไงอ่ะ ทีละครั้ง กี่บาทอย่าถามค่ะ อันนี้ก็ไปซื้อขิงมาพอละหัวขิงดู นี่นี่ หัวขิง พอขิงดู พอขิงสเปนนะ หัวแตะหัวว่าดู อันนี้อยู่ประมาณ เกือบสี่ยูโรดูหัวหนึ่งอะ คิดถึงบ้านเฮาบอก คิดถึงเมืองไทยไหม นี่ แล้วก็กล้วย กล้วยนะคะ ซื้อกล้วยมากินกล้วยกล้วยค่ะ ต้องสูมาเตอะนะคะ เพราะว่าประตูมันดังแอดแอดเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ไอ ห้องครัวตั้งลุ่ม บ้านจะมีสองครัวจะก่อนมีจันบนหรือจันลุ่ม แต่น้องอาจจะชอบเนี่ยครัวตั้งลุ่ม นี่ก็เป็นขนมเอาไปกินแบบ นะ จิบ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  แล้วก็นี่จะเป็นอาหารสด อาหารสดก็จะมีไปซื้อหมู หมูแบบเนี้ยเป็นแพ็คเนี้ยอืม หมูสับแบบเนี้ย แล้วก็เอามาแบ่งเอา ว่าจะได้กินแพ็คน่ะเขาจะซื้อเขาแบ่งเป็นสิบล็อกเอาจีอะก็ได้หลาย ก็ได้ประมาณสองหมื่นสองสองเกิงเนี่ย เอาไปเนี่ยลาบหมู ช้อปปิ้งที่เมืองนอก ตีเนี้ยเปิ้นจะหยุดทุกวันติดเมืองนอกน่ะบ่ว่าจะไปห้างว่าจะถ้าเราจะช้อปปิ้งก็คือว่าเราต้องไปช็อปวันเพราะว่าบางคนบรรยากาศแบบทางติดแม่นเนาะ ก็ ช็อปวันเดียววันถือวันเสาร์จีอะหรือวันศุกร์วันศุกร์มันแรงนะเพราะวันติดห้างจะปิด ก็มีเป็นบางค่ะมันบางอันที่ว่าเปิ้นเปิดติดนะแต่ว่าส่วนน้อย แล้วก็ได้โยเกิร์ตมา นี่โยเกิร์ตใหม่ เนี่ยชอบโยเกิร์ตเจียเพราะว่ามันมันส้มดี แล้วก็มันแบบมันเบาหวานเนี่ยน้องชอบเนี่ยเวลาเขาเนี่ยเขาเนี่ยเขากินกับซีเรียลไม่เจ้าเนี่ยดีดีนี่ บอกเลยว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สามารถช่วยให้ ขับระบบขับถ่ายดีนะคะ แล้วก็ไก่ ไก่ที่เป็นตัวอีเลยแล้วเราก็มา มาชำแหละคนเดียวเอา ว่าจะเอาส่วนไหนส่วนไหนเนี่ยหญิงนุ้ยสบายค่ะหญิงนุ้ยเคยทำงานโรงเชือดไก่มาก่อนค่ะ นี่ก็เป็นนม นมให้ลูก เนี่ยนมให้ลูกไปโรงเรียน ก็ นี่แหมนี่แหม มะเขือเทศมะเขือเทศที่นี่นะพอดู แกนงามงามเคยเอา เอาพันธุ์มันนะไปปลูกที่บ้านที่ลำปางน่ะ บ่ออก แต่เพราะว่าเขาเขาย้ายมาอยู่สเปนนี่ก็ มันเริ่มออกก็แปลกก็ เออ เวลาที่แบบ เขามาอยู่อะมันจะออก แล้วอันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แตงกวานะคะ จะให้ดูแตงกวาที่นี่นะ พอดู แตงกวาเมืองนอกอ่ะ มันจะมีสองพันธุ์ อันนี้มันจะเป็นพันธุ์เรียบ แล้วมันก็จะยาวน่ะ แล้วก็มันจะมีอันนั้นเป็น เป็น เป็น เป็นหนามอ่ะ ขมุกขมุกน่ะ เป็นหนามจะอันนะกะล้ำแบบยัง อันนี้นอกจากมาอย่างพวกก็ <coughs> ตำ ตำแตงเหมาะ กินไปก่อน ตำไม่ได้มั่ว แต่ซื้อไปก่อน แล้วก็อันนี้ นี่ หน่วยหนึ่งก็มาแตงนี่หน่วยนี่ประมาณจะได้นี่ เกือบหนึ่งยูโร เกือบสามสามสิบแปดบาท แล้วก็อันนี้ มะเขือ มะเขือดำมะเขือเหมือน หนึ่งก็ มันมะเขือยาวอะแต่ว่าเป็นสีดำอันนี้ล้ำนะน้องเคยไปซื้ออยู่อยู่ที่เมืองไทยมันจะเป็นของเขามันจะเป็นบะเขียป้อมเนี่ยแล้วก็บะเขียที่มันบ่ค่อยมี ถ้าเอาเกยเอาไปปลูกแล้วมันจะสั้นสั้นน้อยเดียวเนาะแต่เนี่ยมันอ้วนแน่ แต่เคยไปกินตีหนึ่งเคยไปจังหวัดจังหวัดไทยจังหวัดตากอะไปแล้วก็บ้านบ้านบ้านหน้าอยู่ที่ปุ่นเอาก็ไปซื้อมาระวางตังน่ะคนดอยเป็นปลูกน้ำคล้ายๆแต่มันจะสั้นหน่อย แต่พอมาเนี่ยเออ ดี มีให้กิน เขาจะไปย่างแบบอบก็ได้อย่างได้ เสร็จไปแล้วถุงที่สองแล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นหมู หมูสามจั้นเขาต้องไปต่อคิวนะเนี่ยมันเจอเขาไปซื้อได้เลยนะมันก็เหมือนไอหมูร้านหมูสดเนี่ยแต่ว่าเขาไปซื้อในห้างเขาต้องจองคิว เนี่ยถึงจะได้มาเป็นสองก้อน อันนี้คือเมนูอ่าไอ้ปั่นห้องแฟนน้องไอ้ปั่นเพราะว่าแกไปอยู่ไอไปอยู่บ้านน้องอ่ะเป็นห้องปั่นน้ำปูวันนี้ไอ้ปั่นเป็นเนี่ย แกงฮังเล สูตรของเปิ้ลนั่นเนาะ อันนั้นก็ต่ำน้ำพริกคนเดียวผมอ่ะเป็นเก่งแต่เหนือ แล้วก็อันนี้ก็เป็น จะเนี่ยเห็นเมนูหนึ่งเป็นเมนูของไอประเทศสเปนเนี่ยเป็นห้อง ซุป ซุปถั่ว ก็จะเป็นจะมีนี่เครื่องเครื่องที่อย่างนะคือ มันหมู ไส้กรอกเนี่ยไส้กรอกไส้กรอกสีดำ แล้วก็ โชริโตไส้กรอกแดง แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตีนหมูเท้าหมูเจ้า นี่ใส่หม้อตุ๋น นี่นะแล้วก็ <coughs> หู หูหมู หูหมูนี่นะ นี่เจ้าเป็นถั่ว เนี่ยถั่ว ถั่วขาวๆตัวเนี่ย เมนูที่เนี่ยเปิดจะย่างเหมือนซุปอะเอาไปต้มใส่หม้อ กำแรกมาใหม่ๆน้องก็บะชินน้องก็ไอหยังนะ แต่พอมันเมินไปอะกินไปกินไปอุล้ำรสชาติดี แล้วก็ก็จะกินกันอยู่ก็ขนมปังค่ะนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออันนี้ค่ะ นี่ ติดบ้านไว้พอแน่ขนมปังมันเปิ่นอะนิ่มนิ่ม กำแรกอะมาใหม่ๆน่ะ น้องจีฮู้ ว่าขนมปังเมืองนอกอะ มันจะนิ่ม เพราะว่าเขาเขาอยู่บ้านเขาบ่ค่อยกินเนาะเวลาเขาไปซื้อตามห้างเนี่ยมันจะแข็งไงก็เลยแบบถอดใจ แต่พอมา พอมาเนี่ย กินข้าวกินข้าวเริ่มชอบละ จะมีติดบ้านไปถึงวันอะขนมปังแล้วก็แล้วมันก็มาแปลงเลยถูก อืมเป็นเนี่ยสดเนี่ยเจ้า ก็ วันนี้ก็มีรีวิวตะเอียะ เพราะว่าวันนี้วันนี้วันเสาร์เนาะก็บ่บ่ได้ไปไหนก็คือไปไปซื้อครัวเข้าบ้านจ้ะเจ้า แล้วก็ เลี้ยงลูก เจ้าก็ ฝากเพื่อนๆ กด subscribe นะคะ แล้วก็ กด subscribe กดไลค์กดแชร์น้องก็จะมีแฮมเพจหนึ่งนะหญิงนุ้ย อิน สเปนเหมือนกันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้น้องกด sub กดกระดิ่งกดติดตามน้องตัวนะเจ้าชีวิตอะไรแบบ จะได้พอว่าเออการดำเนินชีวิตเป็นจะได้เอี้ยมันก็บ่ได้ตื่นเต้นหรอกแต่ว่ามันก็คือแบบ ธรรมชาตินี่เนี่ยโอ้วันนี้ก็พังงาบพังงาบ วันนี้มันว่าฝนจะตกนี่แน่ เดี๋ยวมาพอแล้วมันจะตกแต่ก็แต่ว่าลมนี่คือแบบ ลมตลอดเลยอ่ะอืม ก็วันนี้ก็ก็จะไปแล้วหนาเพื่อนๆนะคะก็ ขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขนะเจ้า บ๊ายบายค่ะสวัสดีเจ้า